มาอีกแล้วค่ะ โซนนี้ หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา นี่ค่ะ นั่น นั่น เปลี่ยนกันกิน เปลี่ยนกันลงมา หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาต้นนี้เลย น่ะ น่ะ เป็นแถว เป็นแถวเลยค่ะ นู่น โอ้ยแสงแดด <laughs> กลัวกัน ไปหมดเลยค่ะเหลือสองตัวน่ะ กี้มาเยอะเลย แดดอยู่นี้ <laughs> กินอยู่สองตัวค่ะ นิ่งอ่ะ พวกนี้ไม่กลัว แต่ตัวเล็กตัวน้อยกลัวไปกันหมดแล้ว ไปแล้วค่ะ ไม่รู้ไปไหน เนี่ย สองนี่คือเจ้าถิ่น นิ่งเลยค่ะ กินจนอิ่ม อืม นิ่งเลยค่ะ นิ่งเลย นิ่งเลย อิ่มแล้ว กินนานเลยค่ะ นู่นตัวนั้นอีก นานเลย ให้ตัวอื่นเข้ามามั่ง <laughs> สู้ต่อเลย นะ นะตัวนี้เก่งกว่าตัวนี้ เจ้ากาดำมาแล้ว ดูท้องป่องเลย ไปหมดแล้วค่ะ ไปหมดแล้ว เหลือตัวเดียว สู้ สู้ อิ่มเถอะ พอแล้ว ตัวอื่นมากินมั่ง เก่งจริงกระโดดใส่เขาเลย ตัวอื่นจะมา อืม กระโดดใส่เขาเลย เขาอยากมา ตัวอื่นก็อยากมา แต่ตัวนี้เก่ง รู้สึกว่าตัวอื่นหนีหมดเลยค่ะ เห็นไหม แอบแอบกันอยู่ ตัวนี้จะหวงถิ่น ตัวอื่นอยากมาค่ะนู่น เห็นไหม ตัวนี้จะหวงมาก เนี่ย ไม่หนีไปไหนเลยเนี่ยค่ะ เนี่ย <laughs> ตาย ไม่แบ่งเลย วันนี้ <laughs> เอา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  มีนกสองตัวจะมาแย่งเขา เขาก็กระโดด <laughs> โดดไปกระโดดมาค่ะ นี่คือรุ่นเล็ก นี่คือรุ่นเล็กค่ะ รุ่นจิ๋ว ถ้ารุ่นใหญ่เขานิ่ง อันนี้เขาไม่นิ่งค่ะ เนี่ย เนี่ยรุ่นจิ๋ว นกสองตัว แอบมองอยู่ค่ะ แอบมอง ฮั่น มาอีกแล้วรุ่นใหญ่ มาแย่งเขาอีกแล้ว มาอีกแล้วค่ะ รุ่นใหญ่ เนี่ย คือตัวแม่ค่ะ ตัวแม่ อันนี้คือตัวลูก เนี่ย เนี่ย เห็นแต่หางเนี่ย <laughs> กลัวนะ ตัวนั้น ไปละ ตัวนั้น ตัวนี้คือรุ่นใหญ่ คือตัวแม่เนี่ย เนี่ย ตัวเล็กตัวน้อยมาไปหมดเลยค่ะ กลัวเขา ต้องปล่อยให้เขากิน <laughs> นี่นะ มีนกลงมา ไต่มาแล้ว ไต่มาแล้วนก จะเหลือให้นกไหมล่ะ เหลือไหมล่ะ ไม่เหลือ นกเก็บไปแย่งแล้วค่ะ สองรอบแล้วนะ ตัวนี้สองรอบแล้วค่ะ เจ้ากระรอกตัวนี้ กินไปสองรอบ เคียงข้างกันเลย ฮะ นี่ มาแล้ว มาแล้ว มาหาเจ้าตัวเล็ก ดูค่ะ กินลูกอะไรอ่ะ ไม่ลงมาเลย ลูกมะเดื่อ กำลังกินลูกมะเดื่อ นั่นค่ะ ตรงนี้คือต้นมะเดื่อนะคะ เนี่ย เนี่ย ลูกมะเดื่อ กินเพลินเลย นั่นค่ะ เสียงนก อืม กินลูกมะเดื่อ จะลงมาไหมเนี่ย นั่น มาแน่ทีนี้ล่วงแล้ว มาแล้ว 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 มาแล้วค่ะนั่นนั่นนั่น นั่น มาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวคุณยายจะให้อาหารเขานะมามองหาคุณยาย มองแล้ว มองแล้ว ลูก ลูกกับแม่เขา แอบอยู่นั่นค่ะนะ ดูค่ะ ดูเจ้ากระแตอยากมา นั่น หลบไปต้นนั้นแหละ เจ้ากระแต เยอะเกินนะ เจ้าทองขาวจนไม่กล้ามาเลยค่ะ นั่นนั่นนั่นมา <laughs> เจ้าใหญ่ เจ้าที่เขา เจ้าถิ่น มาแล้ว เขากลัวนกจริงๆค่ะ เห็นไหม โผล่โผล่โผล่อยู่นั่น เขาไม่กล้าออกมา นั่น เห็นแต่หาง เห็นแต่หางเขา กลัว กลัวนกจริงค่ะ ไม่กล้าเลยวันนี้ เจ้ากระรอกไม่เห็นสักตัว <laughs> ขาใหญ่เข้ามา อ่ะ ถ้ารุ่นนี้มาแล้วไม่เห็นกระรอกแล้วค่ะ นะ ไม่มีเลย เงียบเลยค่ะ ไม่มีใครกล้ามาตัวไหนก็เงียบหมดเลย โอ้ย ไปแล้ว คุณยายย้ายที่ <laughs> ไม่ได้เลยวันนี้ แต่เสียงนก ทางโน้นนะคะ เหลือเจ้ากระแตตัวเล็กๆนะ ไม่กล้าลงอ่ะ คุณยายโยนไปตรงนั้น เนี่ยโยนไปตรงนั้น อืม เขาก็ได้กินอยู่นะคะ แอบ แอบ มีเสียงเด็กด้วยนะคะ เสียงเด็กด้วย มดเยอะด้วยนะตรงนั้นน่ะ กระรอกไม่ค่อยลงแล้วค่ะเพราะว่าช่วงนี้เขาจะหาคู่เรียกคู่กันอยู่บนต้นไม้นะเยอะเลย คุณยายขอเก็บภาพไว้แค่นี้ก่อนค่ะภาพบรรยากาศ นก กระรอกกระแต เนี่ยแอบนะคะนี่นี่ เนี่ยเนี่ยแอบแอบ เนี่ยแอบ เจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะคุณยายกับหลานๆ เจ อาร์ ค่ะ เจอกันคลิปหน้ากดไลค์กดแชร์ให้คุณยายด้วยจ้า บ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs> เสียงดังไม่ได้มีคนอยู่ข้างๆ ออกกำลังกายค่ะมีคนเยอะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆทุกท่านที่เข้ามารับชม กระรอก โดนมดกัด นั่นนั่นนั่น นกเอี้ยงตัวนั้น อ้ออ้ออยู่ใกล้ๆนั่น ไปแล้วค่ะ